เมื่อวานนี้เล่นกับนายแพ้ทุกรอบแต่ก็สนุกนะ ใช่ใช่ใช่ ว่าแต่อะไรตรงเท้านายอะ ฮะ ระเบิดมือทำงาน เฮ้ยชิบหายแล้วเพื่อนเราไป โอ้ย โอ้นายช่วยชีวิตฉันไว้ ใช่แต่ฉันต้องพานายไปหาหมอตรวจดูชีพจรก่อน นายดูลุกไม่ได้เลย ใช่ เท้าฉันหักเลย อ้อ พาฉันไปโรงพยาบาลด่วน โอเค อาการเพื่อนผมเป็นไงบ้างครับหมอ อาการเพื่อนคุณไม่ดีเลย โอ้ทำไมเหรอครับ เท้าเขาหักแล้วเขาอาจจะเดินไม่ได้ไปตลอดชีวิต โอ้แค่เท้าหักแม่งเดินไม่ได้ไปตลอดชีวิตคืออะไรวะ ใช่ครับ เดี๋ยว คุณสามารถ เอ่อ เข้าไปดูอาการของเขาได้นะครับ โอเคครับผม เพื่อนนายโอเคไหม ฉันโอเค ไกลหัวใจน่ะ แผลแค่นี้ โอ้ย โอ้โอ้แหละ แต่หมอบอกว่านายเดินจะเดินไม่ได้ไปตลอดชีวิตเลยนะ อาจใช่แต่ถ้าเกิดนายมีวิธีรักษานะนะ โอ้ย เออ แล้วก็นายกลายเป็นข่าวดังแล้วจากวันก่อนที่นายฆ่าโจรน่ะ จริงดิฆ่าโจรแม่งกลายเป็นข่าวคืออะไรวะ จริงมันไม่ตายน่ะ เยี่ยม โอ้ ฉันว่าฉันต้องอยู่ในโรงพยาบาลนี้ไปอีกนานน่ะ ทำไมล่ะเพื่อน เพราะว่า ว่า ตอนนี้ขาฉันหักและฉันต้องรักษาตัวให้หายเจ็บก่อน ฉันอาจต้องนั่งวีลแชร์ไปเจอนายนะ โอเค แค่นี้แหละนะ บาย โอเคหมอ เฮ้ย หมอ โอ้ คุณคนไข้รีบหนีไป ผมไม่ใช่คนไข้เพื่อนผมเป็น โอ้ยังไงก็ตามรีบหนีไป ก่อนที่พวกมันจะมา อะไรมา เอ้ยเหี้ยหมอครับผมลืมตามาไว้ไม่อยู่แล้ว พี่ออกมาจากไหนวะ เหี้ย เหี้ย อ้อ อ้อช่วยด้วย เฮ้ย ชิบหายแล้วอ้อ เอื้อ อ้าเออ เออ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  ชึกฮ่าฮ่าก็จ้า อะไรวะ ฮ่าฮ่าฮ่าผมรักษาคุณแล้วนะคุณหมอ เออนอนอยู่ไม่ใช่เหรอลุกมาได้ไงเนี่ย <laughs> ความลับ ชึบ เฮ้ยเพื่อน เพื่อน ชิบ ชิบ โอ้ ขอบใจมากเลยเพื่อนนายช่วยชีวิตฉันไว้ เออว่าแต่เออนี่นายลุกขึ้นมาได้ไงเนี่ยขานายหักไม่ใช่เหรอ อ๋อฉันให้ฉันใช้เซรุ่มที่นายฉีดให้ โอ้ขอบใจ อ่านี่ฉันเอามาให้นายละ โอ้ขอบใจมากเลยนายนี่เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆฉันคบคนไม่ผิดจริงๆนะเนี่ย นี่ไง เฮ้ ขอบใจมากนะเพื่อน ไม่เป็นไร กลับบ้านกันเถอะ โอเค ไป โอ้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  โอ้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 เดินอย่างนี้ ได้วะ เออไปว่ายน้ำอย่างนี้แหละเออไปไปไป มันช่วยดันหน่อยโอเค ดันโอ้ ขามึงหักเลยว่ะเพื่อน วิ่ง ออกไปแล้วอ่ะ วิ่ง โอ้ไม่รอกูเลยวิ่ง อ๋อสรุปใครนำใครวะ วิ่ง ไหนบอลเรา นี่แหละเรานอนตรงนี้ได้ เออตามนั้นไปกันเลย อืมแต่ฉันไม่ง่วงอ่ะ ก็แน่สินี่มันตอนเที่ยงไอ้เปรต โอเค เอาละนี่ก็ดึกแล้วแล้วนะฉันว่าเรานอนได้แล้ว ก่อน นอน เอ็ดอี โอ้โหไก่ไก่เหี้ยอะไรพัดคอชิบหายเลย ง่ายว่าแต่พวกเราก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่มานานแล้วนะหนาวอ่ะ จอด แม่งโชว์ตูดโชว์ใครเนี่ย ใช่ใช่ใช่ฉันว่าเราหากางเกงใส่ดีกว่า อืมแล้วแถวนี้มันมีอะไรบ้างอะเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่าที่ มีแม่น้ำเฉยๆปะวะ เห็นด้วย อืม เช้าแล้วฮะ ใช่เช้าเร็วมากเลยอะว่าแต่พวกเรามีกางเกงได้ไงวะ อืม หรือว่าเราจะเป็นคนที่กินผลไม้ไอแอปเปิลนั้นนะวะ ชื่ออะไรนะ อ่า ไอผลไม้ที่เป็นแบบว่าเออ เออช่างแม่งเถอะในอดัมกับอีฟอะกูก็ไม่รู้ชื่อยังไงเหมือนกัน เออ ช่างมันเถอะกูขี้เกียจคิดชื่อ ใช่ งั้นวันนี้นายทำอะไรอ่ะ อืม ไม่รู้ อืม ฉันว่าเราน่าจะต้องไปเดินเล่นกันแล้วแหละ โอ้โห สายฟงสายไฟโซฟงโซฟาไม่มีแม่งมาโผล่ตรงหน้ากูได้ อืม เครื่องชีพจรให้กูอะไรวะเนี่ย อีท ไปไกลๆเอาล่ะ เราไปเดินเล่นกันเถอะ มีอะไรให้เดินเล่นชมอยู่อ่ะ อืม ไงพ่อแม่พวกหนูอยู่ไหนเหรอ เอ่มเราไม่ใช่เด็กแล้วนะ ทำไมดูเด็กจังเตี้ยว่ะ ฮ่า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  โอ้ อ้าฮ่าฮ่าฮ่า อ้า เออ เอะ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  เพื่อนเพื่อนดูดิ ใช่ฉันเห็นแล้ว เหลือแต่หัว เหลือแต่กะโหลกมาดิไม่ ไม่ ไอเตะฟุตบอลไม่เตะฟุตบอล <laughs> ฮ่า ว่าแต่มันมีอะไรอีกวะ ลูกพ่อกูตายแล้ว เฮ้ยย่า ทำได้แค่นี้เหรอย่า ทำได้แค่นี้เหรอว้ายมึงไปเลย เฮ้ย มึงปะ เตะแม่ม เตะ เตะ ช่างแม่งใช้มือเทวดาดึงแม่งไปเลย วิ่ง เออ เอ เออกูตายเงี้ยกูตายกูตายตายอ่ะ เออ ได้เตะซ้ำแม่มเออ เออเออเออ เออ เออ แม่ผมตายแล้ว What the เอ้ย โอ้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  เอ๊ะเอ๊ะ เรื่องว่ากูไม่เป็นหัวกะโหลกอ๋อเออ อ่า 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 เอ้ย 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 วิ เออ เออกูเล่นโคตรมั่ว ฉันว่าเรากลับไปหาคุณหมอดีกว่า เห็นด้วยเลย ชาร์จและไปลุย อ้าวอือ โอ้ใครก็ได้ช่วยด้วยแขนหมอหักงา อืม ปล่อยมาข้างหนึ่งโอเค เลยข้าง อ้าวโอ้แขนกู เรียบร้อยอ๋อยายายาโอ้โห วู้ เสียวหัว หมอ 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 ไม่ต้องห่วงนะคุณหมอผมได้ยารักษานี่แล้วเดี๋ยวผมจะรักษาหมอเอง โอ้ขอบใจมากอ่ะโอ้รีบๆรักษากูเร็ว โอเค อืม โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ๋อเฉียด ตื่นมาแขนหักเนี่ยนะ เออมันเออมันเออ โอ้ ไอ้พวกอย่างนี้ อืมทำพลาด หมอ โอ้ยเออแขนกูขาดไปข้างแถมแขนกูหักตลอดชีพ กูไม่มีแขนยังจะดีกว่า เออกูตายเลยก็ได้ มือเทวดาเออเออ อ้า กูตายสนิทเอาชีพจรมาวัดกูได้เลย เขาท้าเราเพราะฉะนั้นเราจะมาดูกัน ไม่มันคงไม่จบแบบนี้ เฮ้ยฉันเหรอ ปกติดี เยี่ยม เออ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  เออเออเออ เหลือแค่กูกับเพื่อนสองคนในโลกนี้แหละ เพื่อน อะไร สุดมนุษย์สูญพันธุ์มาแล้วอ่ะ สัตว์ สวัสดี อืม มูยู ทำไมต้องพูดภาษาอังกฤษด้วย รู้ไม่รู้จักมึง อ้าว นี่ไงที่คนในข่าวไหม ใช่ อะไรนะ ขอลายเซ็นหน่อยสิ ลายเซ็น อืม โอเค อ่ะเอาไปลายเซ็นนี่แหละ นั่นสาวคนนั้นเป็นคนที่เป็นแฟนคลับนาย ไม่รู้ เชื่อค่ะ สัตว์เอ้ยแม่งฆ่าตัวตายอีก โง่ชิบหาย เอาเราจะ เอาเราจะฟื้นคืนชีพขึ้นมานะ โอ้มาแล้วก็ เอาละขั้นตอนนี้อาจยากหน่อยแต่ก็คุ้มค่าที่จะลอง แช่แข็ง อ่ะ เออ เออเพื่อนวิธีมึงเหี้ยมาก โอ้ยไอสัตว์ต้องเอามาขายยันหลังนี่ โทษทีเพื่อน สามร้อยปีผ่านไป เฮ้ย ห้าหมื่นปีต่อมา อืม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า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 ล้านปีต่อมา อืม ใครก็ได้เอาไฟมาเผากูที โอ้ย ตื่นตื่น ตื่นเว้นตื่นโว้ย เพื่อนโว้ยตื่น อ๋อเช็ด เช็ดมันไม่ตื่นอ่ะสงสัยต้องใช้ของแรง เออตื่นเพื่อน อ้าว อ่ะแค่ยังไม่ฟื้นอีกนะ อืม โอ้ยเต็มไข่กูเลย เหลือแค่นี้อย่าเหลือเลยเหอะ เหลือแค่หัว <laughs> อ่าเช็ดมันตายอีกรอบแล้ว ช่างแม่ม ตัวสร้างปัญหาเลยเนี่ย อืม ดี แล้วก็ เอ้ยเพื่อน โอ้โหโอ้เพื่อนตัวกูแข็งครึ่งนึงตัวกูแข็งครึ่งนึงอ่ะ ท่อนล่างกับท่อนกลางกูหายไปแล้ว โอ้ shit โอ้ shit โอ้ fuck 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 you เออเพื่อนแล้วกูตาย อ่ะ shit เฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อน เพื่อนตื่นขึ้นมา เพื่อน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 อ่ะ แล้วไปเด็กเย้ ช่างมันเถอะเคลียร์คอป เปิดโปรแล้วเนี่ย อืม แง่กูแข็งเลยไอ้ปืนเปรต เอ้ย เยี่ยม ให้เพื่อนนายลองเหยียบมันอีกทีดิ ฉันอยากลองดู ว่าฉันอยากฉันอยากแข็งสุดครึ่งเดียว อืมดอท โอเคเพื่อนเอาไหม เพื่อนกูจะตายนะช่างแม่ง เพื่อนมันไม่ได้ผล นายลองเข้ามาใกล้กว่านี้หน่อย โอเคใกล้เท่านี้พอไหมไม่พอไอสัตว์ เล่นมั่วแล้ว ช่างแม่ง เอ็ด ออก อืมเปิดโป ช่วงเปิดโป เอื้อกูตาย อืม สามพันห้าร้อยปีผ่านไป อืม เฮ้ย คนโดนแช่แข็งนี่หว่า เฮ้ย อย่างนี้ต้องเอาปืนไฟมาแล้วแหละ เฮ้ย เยี่ยม อ่า ขอบคุณครับ เมืองไทยนะ ตรงนั้นใช่มังกรเถอะ ต่อไป เจวิ่งอ่ะ เออเออ เออ โอ้ยชิตโอ้ยชิตโอ้ยชิตกูไม่ไม่ไม่อ่ะอ่ะโน้ช่วยด้วยโน้ช่วยด้วย เฮ้ยลงลงไปในนั้นเนี่ยโอ้ อืมโอ้ ให้ดู ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ขอบใจ โอ้ยเสียด เล็บกูโทษที โอเค ย่อ กลับมาอย่างอลังการ อึดอึดทำไมไม่ออก ยก เออ เออเออบอกมาอีกได้ไหม นี่ เออเห็น เออเออผมไม่รู้คุณชื่ออะไรแต่ขอบคุณครับ บอกมาอีกได้ไหม โอ้ย จริงเหรอ โอ้ขอบคุณครับ เอ่อ ฮิวกูที อืมทำงั้นไม่ได้ ฮิวกู โอเค ดูวางอาวุธก่อนเซ่ อืมก็ได้ อ่ะเรียบร้อย อะไร อ่ะ เอามือแบบปกติปกตินะลุง เอามือในด้านที่ปกติเอามือในด้านที่ปกติปกติปกตินะลุง ไม่เอาแบบแขนแบบไปข้างหลังอ่ะ ทำไมอ่ะไม่งั้นลุงจะพิการตลอดชีวิตนะ โอเค ไม่ได้ทำไมแหลกจังวะ ไอ้สัตว์เอ้ย เออโอ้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  จึ๊บ เออ fuck อะไรเหรอ เฮ้ย ไม่ได้อะ แป๊บนึงนะ นี่นะลุง อ๋อโอ้โอ้ คุณเป็นไงบ้าง ไม่ดีก็เลยลุง โอ้ อาจจะต้อง เงียบ เสร็จ เป็นไงบ้างลุง เป็นไงบ้าง เออมันมันเป็นแบบนี้อ่ะ เนี่ยแบบนี้มันเป็นด้านปกติอ่ะ เฮ้ย หมุน อ้าวเดี๋ยว เอาละในด้านที่ไม่มีทางกลับไปละ อ่าฮะ หวังว่าน่าจะหายแล้วนะ มั้งนะ โอ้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 ยเศษเออ เออ โอ้โอ้ ลุงรู้จักคำว่าสวรรค์ไหม ทำไมเหรอ โอ้ว่าแต่พูดมึงไม่ได้มีหมดเลย โอ้สัตว์ แต่เลยเหงาอีกแล้วกูบรอ สรุปไอ้ที่หนูว่ามันคืออะไรอะสวรรค์อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมช่วยให้ลุงดู Prepare to die ชิบหายซาวาลูโด โอ้ยระเบิดแรงนะเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ย เฮ้ยจะไปเด็กว่าเหรอ เฮ้ยไม่นานจังวะตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้ว ว้าว โอ้ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้ย อะไรอะกันเนี่ย เอ้ยเป็นบ้าอะไรวะ เอ้ย เอ้ย โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ตีเป็นลูกฟุตบอลเลยเออกูตาย เบียด โอ้ยยอด เอาละ ควงสว่านต้ม ต้ม ต้ม อ้าวเออ โอ้หมุนติ้วติ้ว ฉันไม่อยากจะใช้ท่านี้เลยนะ ว่ามา เฮีย เฮ้ย อะไรของนายน่ะ อ่ะ แล้วทำไมฉันขยับไม่ได้วะเนี่ย เอ๋อารมณ์เสียจริงเลย นี่ฉันเตือนนายแล้ว ฉันเตือนนายแล้ว อย่าให้ฉันต้องโกรธ อ้อเออ เออตัวฉันหักเลย เออ เออ เออเออ เอออ้า โอ้โอ้ย โอ้ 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 โอ้ยกูจะตาย เออ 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 เออเออ ยังไงบ้างเพื่อน <laughs> นายคิดว่าฉันไม่มีพลังแบบนั้นเหรอ หมายความว่าไง อ่าต้อม อ่าเช็ด ทำอะไรของนาย อ่าต้อม เออเฮือ โอ้ยกอดก็ผ้าตรงนั้นเลย เฮ้ย เดี๋ยวเจอดีเดี๋ยวเจอดี เออ เอ๊ะ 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 อ้าว อ้าว เอ๊ะ ไม่นะเพื่อน เออ โอ้ยอะเยอะโอ้โอ้โอ้ ไม่ เอ๊ะ เอ๊ะ ปัก โอ้ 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 เออ The end.